สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวซนสมอดำผู้เดียวดายสู่ผู้สู่คนนะครับ คลิปนี้บ่าวซนก็มีเนื้อหาสาระมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมเนื้อหาสาระต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ คลิปนี้เฮาก็มาชี้แจงนะครับ เรื่องการวัดค่าความหวาน ซึ่งเป็นความกังวลใจของพี่น้องชาวไร่อ้อยหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ที่บอกว่าในปีนี้นะครับ อ้อยราคาดี แต่ว่าค่าความหวานค่า CCS นั้นบ่ขึ้นนะครับ จากการหีบอ้อยก็เป็นเวลา 40 วันแล้วนะครับ ในการหีบอ้อยในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งค่าความหวานเฉลี่ยทั่วทั้งประเทศนะครับก็ 11.49 ccs นะครับ ก็ถือว่าบ่สูงสำหรับในปีนี้ ต่ำกว่าปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวสำหรับการวัดค่าความหวานนะครับ ซึ่งการวัดค่าความหวานของอ้อยนั่นนะครับ พี่น้อง ก็มีตามระเบียบราชการของเจ้าหน้าที่ สอน นะครับ ซึ่งก็มี สบน ประจำโรงงาน เป็นผู้ควบคุมดูแลพนักงานนะครับ วิธีการทำงานและเครื่องมือห้องปฏิบัติการของ สอน นะครับ โดยข้อมูลและการรายงานเป็นเอกสารของทางราชการนะครับ ในการที่จะมาทำการวัดค่าความหวานนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยที่มีค่าความหวานต่ำนะครับ ก็มีความกังวลใจนะครับ จากพี่น้องชาวไร่อ้อยหลายเลยทีเดียวนะครับ เรื่องการลงบันทึกนะครับ ที่พี่น้องชาวไร่อ้อยมักจะเข้าใจว่าโรงงานน้ำตาลเป็นผู้แก้ไขข้อมูลต่างๆ ในการวัดค่าความหวาน กดค่าความหวานของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งการวัดค่าความหวานนั่นเป็นเจ้าหน้าที่ สบน นะครับ ประจำโรงงานมาจาก สอน สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ เป็นผู้ตรวจสอบวัดค่าความหวานให้พี่น้องนะครับ ผ่านห้องปฏิบัติการนะครับ บ่แม่นพนักงานของโรงงานน้ำตาลนะครับ หากมีการแก้ไขข้อมูลในการวัดค่าความหวานนี่จากโรงงานน้ำตาลก็จะเป็นการทำผิดกฎหมายนะครับ อีกทั้งการวัดค่าความหวานบ่ได้ทำโดยพนักงานของโรงงานน้ำตาลนะครับ เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ สบน จากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ หากพี่น้องชาวไร่อ้อยเห็นการกระทำความผิด หรือมีข้อสงสัยในการวัดค่าความหวาน CCS ของพี่น้องนะครับ การวิเคราะห์ค่าความหวานที่พี่น้องสงสัยหรือว่ามีการกระทำความผิดนะครับ พี่น้องก็สามารถนะครับ ส่งเรื่องนะครับ สามารถแจ้งเรื่องโดยตรงกับ สอนอ สำนักงานกลางเลยนะครับ เพื่อการตรวจสอบ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ อยู่ตึกกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ พี่น้องก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็สามารถร้องเรียนไปทาง สอนอ ได้เลยนะครับ สำหรับการวัดค่าความหวาน ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ถือว่าภาคอีสานก็ยังยืนหนึ่งในเรื่องการวัดค่าความหวานและการผลิตน้ำตาลที่ได้มากนะครับ คือเขต 9 นะครับ ในภาคอีสานหลายโรงงานก็มีค่าเฉลี่ยค่าความหวานเกิน 13 ccs นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่เขตภาคอีสานนะครับ ภาคเหนือการผลิตน้ำตาลนะครับ ได้อยู่ที่ 81 นะครับ 81 กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยนะครับ แต่ว่าทางเขตภาคอีสานนะครับ จะผลิตน้ำตาลได้อยู่ที่ 104 กิโลกรัมต่อ 1 ตันอ้อยนะครับ ก็ถือว่าการผลิตน้ำตาลได้สูงพอสมควรสำหรับในเขตภาคอีสานนะครับ ส่วนในโซนอื่นๆ นะครับ การวัดค่า ccs นะครับ ก็ต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรนะครับ อาจจะมีจากการที่ว่าฝนตกมาช้านะครับ พี่น้อง ก็ทำให้อ้อยนั่นผลิตค่าความหวานยังบ่ได้เต็มที่ หรือว่าสภาพอากาศที่บ่เป็นใจ โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็มีฝนตกมาหลายพื้นที่นะครับ ก็ทำให้อ้อยพี่น้องเสียหาย และค่าความหวานก็ลดต่ำลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเสียหายของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็เอาสาระดีๆ มาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมเนื้อหาสาระของบ่าวซนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ